มาดูอัตราเงินเฟ้อของทางเกาหลีใต้กันก่อนนะครับที่ประกาศกันมาในวันนี้นะครับเป็นตัวเลขเงินเฟ้อประจำเดือนมิถุนายนปรากฏว่ามีอัตราการเร่งตัวสูงขึ้นกว่า6%นะครับตัวเลขนี้เองถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดในรอบกว่า 24 ปีนักวิเคราะห์ก็มีการคาดการณ์นะครับว่าปัจจัยจุดนี้เองเนี่ยอาจจะเป็นจุดที่ทำให้ธนาคารกลางของเขานะครับต้องมีการเร่งรัดการขึ้นอัตราดอกเบี้ยกว่าร้อยละ 0.5 ทีเดียวครับ การรายงานตัวเลขดัชนีผู้บริโภคนะครับหรือว่าเงินเฟ้อจากทางรัฐบาลเกาหลีใต้เปิดเผยกันมานะครับในเดือนมิถุนายนเงินเฟ้อปรับเพิ่มขึ้นกว่า6%เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าถือเป็นอัตราการเร่งที่เร็วที่สุดนะครับนับตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2541 ในช่วงวิกฤตการการเงินของเอเชียครับซึ่งสูงกว่าที่นักเศรษฐศาสตร์มีการคาดการไว้และก็มีการเกินกว่าเป้าหมาย2%ที่ธนาคารกลางของเกาหลีใต้ตั้งไว้ติดต่อกันเป็นเดือนที่ 15 แล้วครับ ก่อนหน้านี้ทางคุณรีชังยองนะครับซึ่งเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งเกาหลีใต้เนี่ยก็มีการเปิดเผยนะครับว่าเขาเปิดรับประตูการขึ้นดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 0.5 ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับก่อนที่จะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินในครั้งต่อไปซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ 13 กรกฎาคม โดยหากธนาคารกลางเกาหลีใต้ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.5 ในการประชุมครั้งที่จะถึงนี้นะครับจะนับเป็นการปรับขึ้นดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 0.5 ครั้งแรกเป็นประวัติการณ์ของธนาคารกลางเกาหลีใต้ครับ ก่อนหน้านี้นะครับธนาคารกลางของเกาหลีใต้เนี่ยได้มีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งละร้อยละ 0.25 ตั้งแต่สิงหาคมปีที่แล้วรวมแล้วมีการปรับเพิ่มขึ้นมาร้อยละ 1.75 นับเป็นระดับที่สูงที่สุดนับตั้งแต่ปี 2562 ทีเดียวครับ นักวิเคราะห์ก็มองนะครับว่าโอกาสที่ธนาคารกลางของเกาหลีใต้จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยพื้นฐานร้อยละ 0.5 กำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับหลังจากที่ธนาคารกลางของสหรัฐหรือว่าเฟดได้มีการเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.75 ในเดือนมิถุนายนจุดนี้เองทำให้นักวิเคราะห์หลายคนครับมีการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางของเกาหลีใต้ต้องการรักษาส่วนต่างระหว่างดอกเบี้ยของเกาหลีใต้แล้วก็สหรัฐไว้เพื่อชะลอการไหลออกของเงินทุนครับ ธนาคารกลางของเกาหลีใต้นะครับเขาก็มองว่าอัตราเงินเฟ้อมีแนวโน้มจะสูงขึ้นกว่าที่คาดการไว้ก่อนหน้านี้และก็มีการประเมินนะครับว่าภาระชำระหนี้ของภาคประชาชนต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเพื่อที่จะพิจารณานะครับว่าการขึ้นดอกเบี้ยร้อยละ 0.5 มีความเหมาะสมหรือไม่อย่างไร ซึ่งนักวิเคราะห์นะครับก็มีการออกมาเตือนแหละครับหนี้ครัวเรือนที่ตอนนี้อยู่ในระดับที่สูงสุดเป็นประวัติการณ์และการส่งออกที่ชะลอตัวสะท้อนว่าธนาคารกลางของเกาหลีใต้นะครับไม่ควรเร่งรัดการขึ้นดอกเบี้ยมากจนเกินไปครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมย่อโลกเศรษฐกิจนะครับอย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดไลค์และกดแชร์และคุณจะไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอดีๆจาก TNN ช่อง 16 ครับ